วันนี้เราจะมาลองเครื่องสร้างโกเลมกัน ชืบ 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 ท้องฟ้าแจ่มใส มา ชืบ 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 แล้วก็เปิดปุ่มเดียว เอ๊ะ ผิดพลาดอะไรตรงไหนฮะ แต่ช่างมันเถอะ ไปเลยเจ้าโกเลม ดูท่าทางของมันสิ ช่างน่าโมโหจริงๆ ก็อันนี้ขอพูดนอกเรื่องหน่อยแล้วกันนะครับ คือตอนนี้ผมเนี่ยไปลงม็อดเกี่ยวกับท่าทางพวกตัวละครใน Minecraft มาแต่ ผมไม่ได้อันนี้นะครับผม ผมไม่ได้ลงม็อดท่าทางของ player มันมีแค่ท่าทางของพวกม็อบนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูแล้วก็ จะมีม็อดที่ทำให้เราเป็น ปีกแบบนี้มันจะคล้ายปีกมังกร ผมเลยลงมา ประมาณนั้น แล้ว ตอนนี้ตรงนี้มันก็จะมีอะไรสักอย่างเนี่ย เนี่ยเห็นไหม มัน ดูแบบนี้ อ๋อ กล้องส่องทางไกล โอเค แล้วโล่ก็จะเปลี่ยนนะครับผม แล้วก็จะมีพวกท่าทาง ต่างๆ อันนี้คือการนอกเรื่องเฉยๆนะครับ เดี๋ยวก็กลับไปในซีรีส์ต่อ แต่ตอนนี้จริงๆมันจะมี พวกอันนี้ด้วย มีพวกท่าทางของ player ด้วย แต่พอผมลงมาแล้วตัวผมมันจะล่องหน เอ่อ ทำไมไม่ได้ อ่ะ ลองใหม่ รู้สึกว่า Resource Pack มันจะทับกันแฮะ ผมต้องเอาม็อดท้องฟ้าออกนะเนี่ย เดี๋ยวกลับมานะครับผม เดี๋ยวเก็บใหม่ เดี๋ยวนะ ทำไมมันไม่มีท่าทางฟ้า แป๊บหนึ่งนะครับผม ลองเป็น เวเจอร์ นี่ นี่ครับ ท่าทางวิ่งก็มี วางเพิ่ม เอ้ยเดี๋ยว เราไม่ควรมีวิเลเจอร์ในซีรีส์มังกรสิ มันอยู่ไหน เอามึงตัวแรกเลยอืมตายตายตายอืมคน ข้อผิดพลาด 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 ข้อผิดพลาดเอ้ย ข้อผิดพลาด ตายซะ เว้ยเลยข้อผิดพลาด ข้อ ข้อผิดพลาด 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 แต่นะ โอเคทุกคน เป็นหัวฟักทองที่เป็นกล้องเนี่ย ถ้าใส่ไปแล้วใช่ไหม อยู่ในมุมมองบุคคลที่หนึ่ง มันจะเห็นเป็น แบบ ตัวนี้เลยทุกคน แป๊บหนึ่งนะครับ มันจะเห็น มันจะเห็นเป็นแบบนี้ ผมจะใช้ทำเป็นแบบนี้ทุกคน แบบอัดกล้องประมาณนั้น แล้วก็ จะมีพวกไอ้ หลายๆอย่างมา อีกในอนาคต โอเค เริ่มต่อเลย เครื่องสร้างไอรอนโกเลมทำประสิทธิภาพได้ดีจริง คือ บิน แล้วอยู่ไหนนะ ข้าจะเอาของไปเก็บ เดี๋ยวในอนาคตอีก สิบปีหรือยี่สิบปีข้างหน้าจะต้องมี บ้านใหญ่ๆอยู่แถวนี้แน่นอน ข้าสร้างไว้สำหรับ ที่ข้าจะสร้างให้พวกมนุษย์มังกรอยู่ทั้งหลาย ว่าแต่ข้าลืมไปแล้วว่าข้าสร้าง ไอ้ที่สร้างไอรอนโกเลมไว้ตรงไหน อ๋อ ตรงนั้น ฝั่งนู้น ฝั่งนู้น เห็นแล้ว ฮึบ สร้างไว้สักสองสามตัวแล้วกัน ดอก งั้นก็ลบตรงนี้ออก ไปเลยเจ้าไอรอนโกเลม ดูท่าเดินมาสิ คือ สนุกจังเลย ใกล้มืดแล้วแฮะ เดี๋ยว part หน้าจะหา resource pack ใหม่มาใส่ อันนี้นอกเรื่องแล้วกัน แล้วก็ น่าจะสร้างไว้เพิ่มอีกแล้วกัน เผื่อชาวบ้านเป็นอันตราย ชึบ ชึบ ชึบชึบชึบแบบนี้ เปิดปุ่มชึบเสร็จแล้วก็ วางหัวปุ๊บ แล้วก็วางวางวาง ไปหน่อยสิถอยหน่อยสิเจ้า ตัวแข็ง เฮ้ย ชึบ ชึบ ไง ดูเหมือนเริ่มมืดแล้วฮะ งั้น ข้าว่าควร หาไฟมาปักหน่อยดีกว่านะ ข้าต้องสร้างเสาไฟไว้แล้วสินะ ว่า มัน อันนี้เกินไปนะมันมืดเกิน เสาไฟนี้ตอนเช้าจะสว่างตอนมืด จะไม่สว่างแน่นอนจึ๊บปุ๊บแบบนี้ อันนี้อะไรอันเก่าทุบทิ้งไป เออ แม่เจ้าน่ากลัว ตายซะ ใช้ปืนเล็งแม่งเลย ก็มีฝูงหนึ่ง แน่ละบ้านนั้นแม่งเป็นหิน ตายซะ ลงไปโคกตายซะแก ไหนๆก็อาทิตย์ ติดไฟให้ชาวบ้านหน่อย ตรงนี้เป็น แบบนี้แล้วกัน แถวนี้อันตรายจริงๆ ชืบ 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 ฮ่า เสร็จสักทีเก็บของก่อน หวังว่าจะไม่มีอะไรมา ทำอะไรแถวนี้แหละ ก็หวังว่านะ งั้นเรากลับบ้านไปนอนกันดีกว่า วันนี้ก็ นานเกินไปแล้ว ก็กลับบ้านไปนอนดีกว่า